สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนิงรถครอบครัวนะคะรถครอบครัวมือสองนะคะ เป็นรถที่หนิงคัดมาให้ทุกคนดูกันนะคะจะช่องนี้นะคะจะเป็นช่องรถอเนกประสงค์แล้วก็รถครอบครัว7ที่นั่ง5ที่นั่งนะคะ ถ้าใครกำลังมองหารถมือสองนะคะ คุณภาพดีเกรด A แล้วก็เป็นแบรนด์นะคะ แบรนด์ที่แบบว่าแบรนด์หลักนะคะ ก็สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามหนิงได้เลยนะคะ เพราะหนิงมีรถมาให้เลือกมากกว่า 500 คันเลย สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ ning32359264 ค่ะ ค่ะคันข้างหน้าของทุกคนนะคะ อย่างที่เห็นกันก็คือสวยมากๆค่ะ จะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 TRD Sport นะคะ ตัวนี้ เป็นตัว TRD Sportivo นะคะ จะบอกว่าสวยมากๆค่ะ คันนี้นะคะ ตกแต่งรอบคันสวยมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ หนิงก็จะพาไปดูภายนอกภายในนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องกันนะ ว่าสภาพมือสองเกรดดีอย่างเงี้ยนะคะ เกรด A ไม่ใช่เกรด D นะ คุณภาพ เกรด A นะคะ คุณภาพดีเป็นยังไงบ้างนะคะ หนิงก็จะพาดูเป็นแบบสภาพมือสองนะคะ หนิงจะไม่ได้เจาะจงถึงสเปคเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะดูรถมือหนึ่งมาแล้ว แต่กำลังไม่ถึงไม่อยากแบบทิ้งเงินก้อนไปซื้อป้ายแดงไปก็ลองมาดูรถมือสองนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยนะคะ ประมาณ120,000ค่ะคันนี้ แล้วก็ราคาดีด้วยราคาเลขมงคลนะคะ ตอง9 999,000 บาทนะคะ สวยมากคันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวกระจังหน้ารถนะคะ นี่เท่ๆเลยตัวกระจังหน้ารถนะคะ ให้ดู ตัวนี้จะเป็นแบบ เขาสลับกับสีเงินนะคะ ให้ความดุดันมากขึ้นนะคะ คันนี้สวยๆเลย นี่ แล้วก็ดูไฟหน้านะคะ เป็น LED ผสมตัวโปรเจคเตอร์นะคะ เพิ่มความสว่างตอนกลางคืนมากขึ้นเนาะ เพราะว่ารถ Fortuner เป็นรถคันใหญ่นะคะ คันไหนก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ มา ตัวนี้นะคะถือเป็น ไฮไลท์ เอาจริงไฮไลท์แทบทุกตัวของตัวแต่งของคันนี้นะคะ มาเรามาดู กับล้อแม็กสวยๆนะคะ นี่สวยไหมสวยมากเลยนะคันนี้ป่ะขอดูปีล้อนะคะ ปี24นะคะ เปลี่ยนมาแล้วค่ะ เปลี่ยนมาแล้วค่ะ เพราะว่าตัวรถนะคะ เป็นตัว 2019 นะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยขับอีกได้นานเลยดูดิ ดอกยางสูงสูงมากเลยค่ะ ดอกยางสูงมากนะคะ ดูตัวน็อตนะคะ ดูตัวน็อตตัวกิฟนะคะ สวยๆเลย ดูตัวโช้คนะคะ ก็ดีๆเลยตรงนี้ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะ หนิงดูแล้ว อาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะเวลาขับ ตามมีหินกระเด็นใส่อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น มีการนี้ได้เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนาะ นี่เห็นไหม กล้องไม่ค่อยโฟกัสนี่ ไอ้ก็จะเป็นรอยขนแมวเนาะรอยหินกระเด็นใส่ ก็จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ค่ะ เกรดมือสองเนาะ ตัวนี้แล้วก็ให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวกระจกยังเป็นของโตโยต้านะคะ ตัวนี้ก็ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนี่ค่ะ มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะคะ เอาจริงคันนี้ขับออกไปได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ นี่เห็นไหมยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะคะ ดูขนาดพลาสติกยังไม่แกะออกเลยคันนี้ คือแบบคุณภาพดีมากๆ เดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกครั้งหนึ่งนะให้หนิงให้ดูรอบนอกก่อนนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆเลยนี่ค่ะ นี่ แล้วก็ดูเสา A นะคะ ดูเสา A นะคะ ไม่มีรอยกิ๊บรอยน็อตค่ะ นี่ไม่มีรอยขันไขนะคะ ตัวนี้เดิมๆเลย แล้วก็ให้ดูเสา B นะคะนี่ ไม่มีรอยแบบขันไขนะคะ ไม่มีร่องรอยขันไขเอาไปซ่อมอะไรเนาะ นี่ก็สวยๆเลย มา ด้านหลังนะคะเนี่ยกระจกยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะคะหนิงจะให้ดูทุกจุดนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหนิงไม่ขาดตรงไหนหนิงจะพยายามให้ดูทุกจุดนะ เวลาแบบลูกค้าไม่มีเวลามาดูจะได้เอาคลิปนี้เป็นการตัดสินใจไปได้เลย แต่ถ้าอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาหาหนิงได้นะคะ ที่ NJ ขออภัยค่ะ ที่ ning32359264 ค่ะ สามารถแอดไลน์มาวิดีโอคอลคุยกับหนิงได้นะคะ หนิงจะพาดูรถเพิ่มเติมค่ะ นี่ ให้ดูตัวกิ๊บตัวน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยในการขยับเขยื้อนนะ ขออภัยเมื่อกี้ไม่ใช่กิ๊บน็อตนะ จะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยเนาะตัวนี้ บางทีหนิงก็พูดไปเรื่อย แต่การันตีได้เลยว่ารถของเพชรยนต์นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอน ถ้าตรวจเจอนะคะ ทางเรา ซื้อกลับมานะคะ 100% แน่นอน การันตีเลยค่ะ เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ มีตัวโลโก้อะไรครบเนาะนี่ Fortuner นะคะ แล้วก็ 2.8 นี่ TRD Sportivo นะคะ ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อโลโก้อยู่ครบนะคะ ตัวด้านหลังนะคะนี่ตกแต่งด้วยความสปอร์ตนะ มีล้ออะไหล่ด้านล่างค่ะ มาขอดูด้านหลังนิดนึงนะ เป็นไฟฟ้านะคะ ขยับออกมาแน่หน่อยเพราะความปลอดภัยเนาะ นี่ ปูพรมแทบทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย มา นี่ อะไหล่นะคะ มีครบเนาะพวกกระแจแม่แรงค่ะ NING นะคะ 32359264 ค่ะ สามารถ ทักมาหาหนิงได้นะคะ มา ดูตัวพวกอันนี้เลย เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆ มาดูฝั่งนี้ต่อ นี่ ให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ นี่ ตัวกิ๊บตัวน็อตไม่มีร่องรอยในการขยับเขยื้อนนะ นี่เลยค่ะ ให้แอบดูนิดนึงมีลำโพงรอบคันนะคะ มาต่อกันดีกว่า มีกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้แล้วก็ตัวกระจกนะคะ อันนี้เพิ่งติดฟิล์มไปเนาะตัวกระจกยังเป็นของโตโยต้านะคะนี่ คันนี้เดิมๆ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มค่ะ ให้ดูเม็ดอาร์คนะคะ นี่สวยๆเลย เรียงตัวสวยนะคะ กลมดิกเลย แล้วก็เป็นตัวกระจกเป็นของโตโยต้านะคะ ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ สุดท้ายค่ะ ขออนุญาตนะ นี่เลยจะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวสวยเนาะทุกบานเลย ตรงนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะยังไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลย อาจจะมีเปลี่ยนฟิล์มบ้าง แล้วก็เปลี่ยนล้อนะคะ ดูเสา B นะคะ เสา B ตัวน็อตไม่มีรอยขันไขนะคะ เสา A เหมือนกันค่ะ นี่ เสา A ไม่มีร่องรอยในการขันไขนะคะ ตัวนี้ มา เป็นเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ เห็นไหมพรมปูแทบปูทั้งคันเลย ตัวนี้ค่ะ พรมหนังปูทั้งคันนะคะ ตัวนี้ด้านหลังก็มีอีกเดี๋ยวหนิงพาไปส่องดูนะคะ ตัวเบาะค่ะจะเป็นสีเลือดหมูนะคะ สลับกับ เป็นทูโทนสีเลือดหมูดำนะคะ ตัวนี้ มันจะเป็นแดงค่ะ แต่ไม่ใช่แดงสดนะ มันจะเป็นแบบ เลือดหมูหน่อย สวยๆเลย ขออนุญาตนั่งนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สั่งการอะไรได้ครบล่ะสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะคะ แล้วก็ตัว จอนะคะจะเป็นตัว เห็นไหม DJL ค่ะ นี่ สวยๆเลย ลำโพงเนี่ยค่ะ จะเป็นของ JL นะคะ นี่ รอบคันเลยจะเป็นของตัว DJL ค่ะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวก็จะตัดกับพวกสีเลือดหมูนะคะ มีพรมให้เรียบร้อย ฟังก์ชันลูกเล่นนะคะ เก็บน้ำ ปุ่มอะไรเนี้ยคือมีครบ เอาจริง 999,000 บาท คือราคาดีๆมาก แล้วก็เป็นรถคุณภาพดีเกรด A ด้วยนะคะ มาเรามาดู ขอดูฟังก์ชันเสริมนิดนึง นี่ก็มี ก็ครบนะคะ ถือว่าครบเลย เดี๋ยวเราไปดูห้อง ผู้โดยสารสักหน่อยกันดีกว่า อ๋อแล้วก็ลืมไปนะคะ ด้านสองฝั่งนะคะ จะเป็น เบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้6ทิศทางนะ ปรับได้6ทิศทางนะผู้หญิงตัวเล็กๆก็ปรับได้นะคะ สามารถปรับเบาะขึ้นมาได้ขับได้แน่นอนค่ะ มา ตัวนี้นะคะเห็นไหมพรมยังอยู่ครบนะ พรม มีทั้งคันเลยครบมาก แอร์รอบคันค่ะ แล้วก็มีตัวนี้ วางแก้วน้ำได้นะคะ ตัวนี้ นี่ รถ7ที่นั่งนะคะนี่ เห็นไหม ประมาณนี้ค่ะ ถ้าหนิงถ่ายมาละเอียดอะสามารถมาสอบถามหาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ตรวจย้อนหลังได้นะ เข้าศูนย์ครบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า โอเคค่ะ เรามาดูที่ห้องเครื่องกันนะคะมาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวนี้นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าที่ตกแต่งภายหลังนะหนิงดูแล้วนะคะ จะมีการขันไขน็อตนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เอามาแต่งเพิ่มนะคะ ก็เลยมีร่องรอยในการขันไขน็อตรอบนอกเลย ทั้งหมดเลยนะคะ แต่เช่นตัวนี้ค่ะ ยังมีรอยขันไขนะคะ ตัวนี้เห็นไหม แต่ไม่มีการชนหนักแน่นอน เพราะว่าเป็นไฟของไทโคโยโตะนะคะ ยังเป็นของเดิมเนาะตัวนี้ มาเดี๋ยวให้ดูอย่างเช่นตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม เป็นไทโคโยโตะนะคะ เป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ให้ดูตัวพวกถ้ามีการชนนะคะ ตัวฝากระโปรงค่ะ มันจะมีการพับเนาะตัวนี้ก็ยังให้หนิงให้ดูนะ ยังเป็นของ โตโยต้าอยู่นะคะ ก็ยังเป็นของเดิมๆจากโรงงาน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงโช้คหน้าตรงนี้นะคะ ไม่ใช่โช้ค อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเนาะเพราะว่ามีการแต่งเพิ่มนะคะ เพื่อให้มันสวยมากขึ้นค่ะ อาจจะมีรอยขันไขน็อตรอบนอกนะคะ ตัวนี้ นี่ให้ดูพวกกิ๊บพวกน็อตนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่เดิมๆสวยๆเลย ตรงรูระบายอากาศอย่างนี้นะคะ กลมดิกนะคะ ไม่มีร่องรอยในการเอาไป เคาะออกนะคะ ตัวนี้ เห็นไหม ยังครบๆนะคะ รอยขันไขน็อตยังมีครบนะ ด้านในค่ะ ตัวโช้คนะคะ เบ้าโช้คเนาะดูพวก ตัวน็อตตัวกิ๊บค่ะยังอยู่ครบนะ นี่ ไม่มีร่องรอยของการขันไขนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ให้ดูตัวคานบนหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้ให้ดูไม่มีรอยขันไข อาจจะมีรอยขันไขนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า มีการแต่งตัวนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้ เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้เป็นของเดิมเนาะเพราะว่าตัวนี้เห็นไหม เดิมๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีเชื่อมต่อกับตัวนี้นะคะ เวลาปิดมันร้อนเนาะมันก็จะตัวนี้สีถลอก บ่งบอกถึงว่าเป็นของเดิมจากโรงงานนะคะ เพราะว่ามีการใช้งานมาเนาะ ที่มาอยู่ที่แสนกว่ากิโลนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเดิมๆนะคะ แต่อาจจะมีรอยขันไขน็อตเป็นเพราะเกิดจาก เสริมตัวนี้ขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ ตัว Toyota Fortuner 2.8 ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ราคา 999,000 บาท คันนี้สวยๆเลยปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กว่ากิโลค่ะ คันนี้คือสวยๆ มาก แต่งสปอร์ตรอบคันค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ ติดหน้ากล้อง ติดกล้องหน้าอย่างเดียว ขับได้สบายๆเลยค่ะ คันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ที่ ning32359264 ค่ะ หรือไม่ก็โทรได้เลยที่ 0832359264 ค่ะ ขอบคุณค่ะ